สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีลำโพง XDobo X แปด Max มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกัน เจ้าลำโพงตัวนี้ก็อยู่กับผมมานานมาก และวันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ว่าทำไมผมถึงอยากหยิบออกมารีวิว ก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อเจ้า X แปด Max มาเนี่ย ผมก็ได้ไปหารีวิวจากหลาย ๆ ที่นะ แล้วทุกคนก็ต่างบอกกันว่าเสียงดี ซึ่งในตอนนั้นยังไม่มีโอกาสได้ไปลองของจริง เพราะว่าตามร้านตามห้างต่าง ๆ เนี่ยยังไม่ได้มี ตอนที่สั่งซื้อแล้วได้รับของมา ความรู้สึกแรกตอนที่เปิดฟังเลยเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบค่อนข้างแปลกมาก ๆ เพราะว่าเสียงของ X แปด Max เนี่ย มันแย่เลยแหละ ตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย หรือว่าของปลอม หรือว่ามันจะไม่ดี หรือว่าเราพลาดไปแล้ว ทั้งๆที่ก็ใช้เวลาในการเก็บข้อมูลมันนานมากๆ เสียงไม่ดีจนรู้สึกว่าอยากจะคืนลำโพงนี้ไปเลยอะ ก็เลยทนใช้งานให้มันเบิร์นดอกลำโพงไปเรื่อยๆ จาก หนึ่ง วันเป็น หนึ่ง อาทิตย์ จาก หนึ่ง อาทิตย์เป็น หนึ่ง เดือน เสียงของ X แปด Max เริ่มจะดีขึ้นหลังจากผ่าน หนึ่ง เดือนแรกไป แต่ก็ยังติดปัญหาเรื่องเบสที่ค่อนข้างจะเยอะและ overpower เกินไปหน่อย จนกระทั่งผ่านเดือนที่ สอง ไปทุกอย่างก็ลงตัวเป็นที่เรียบร้อย พอมาถึงวันนี้ก็เป็นเวลาผ่านไปแล้วถึง หนึ่ง ปีเต็มกับลำโพง X แปด Max ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงใช้เวลานานมากๆในการกว่าจะเบิร์น X แปด Max ให้มันเข้าที่เข้าทางได้ นั่นเป็นเพราะว่าใน หนึ่ง วันเนี่ย ผมจะใช้เวลาอยู่กับ X แปด Max แค่ประมาณสัก สาม เพลงเท่านั้นเอง X แปด Max เป็นลำโพงที่มีพลังถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลยนะครับ และมาพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ใช้แบตเตอรี่ประเภท หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ต้องใช้เวลาชาร์จนานถึง แปด ชั่วโมง แต่ว่าจะสามารถใช้งานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเต็มเลยทีเดียว เสียงที่ออกจาก X แปด Max จะออกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จึงเหมาะเป็นอย่างยิ่งที่จะเอาไปตั้งไว้กลางบ้าน หรือเอาไว้เปิดกับงานปาร์ตี้ การใช้งานก็ง่ายมากๆ แค่กดปุ่มเปิดเครื่อง บลูทูธก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเชื่อมต่อละ
If the sun should tumble from the sky.
ท้ายนี้ผมก็อยากจะมาบอกความรู้สึกของผมที่มีต่อ X แปด Max นะ ในตอนแรกเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับเขาเลย แต่พอใช้ไปนานๆเข้านานเข้าเนี่ย ก็รู้สึกว่าเออ เป็นลำโพงอีกหนึ่งตัวเลยที่คุ้มค่ามากๆในการที่จะหามาไว้ในบ้าน เพราะว่าด้วยตัวแบตที่เยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าเทียบใน range ราคาเดียวกันอ่ะ ผมกล้าพูดเลยว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังไม่มีลำโพงตัวไหนนะครับที่มีแบตเตอรี่ที่เยอะเท่าเขามาก่อนเลยนะ เพราะว่าแบตของเขา สองหมื่น มิลลิแอมป์ คือมันเยอะแบบเยอะมหาศาลอะและด้วยตัวลำโพงที่มีพลังขับถึง หนึ่งร้อย วัตต์ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบเยอะมากๆ จึงทำให้รู้สึกว่ายังอยากมีอยากใช้เจ้า X แปด Max ต่อๆไปเลยอะนะ ผมเลยอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านลองเปิดใจกับสินค้าบางอย่างที่ซื้อมาว่าแบบในตอนแรกเราอาจจะรู้สึกไม่ดี แต่ลองให้เวลากับเขาหน่อย ให้เวลามากพอจนเขาได้สามารถแสดงพลังแสดงศักยภาพที่แท้จริงของเขาออกมา แล้วเราจะได้รู้ว่าเออสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แย่เสมอไปนะ